อี พี ที่ สี่สิบเจ็ด กับตอนที่มีชื่อว่า Healthy กายใจ เลือกอาหารปลอดภัยที่ตลาดเขียว
ตลาดนี้เราเซตกันไว้คือทุกวันศุกร์นะครับวันศุกร์ช่วงเช้ามาได้เลย มาจับจ่ายซื้อแนะนำให้เอาตะกร้ามาด้วย เพราะว่าเราจะได้ลดการใช้ถุงพลาสติกเนาะนะครับเป้าหมายสูงสุดเลยเนี่ยนะครับก็คือการมีสุขภาพดีนะครับสุขภาพดีเนี่ยมาจากสิ่งแวดล้อมนะฮะนโยบายมีจากองค์ความรู้มีจาก พฤติกรรมสุขภาพของแต่ละคนนะครับตลาดเขียวเป็นหนึ่งโมเดลนะที่จะทำให้เราเนี่ยได้กินอาหารที่ดีสุขภาพ
สวนผักคนเมืองก็คือการโครงการโครงการหนึ่งที่ได้รับการสนับสนุนจากสสสเหมือนกันนะคะในการ เชิญชวนแล้วก็ส่งเสริมให้เมืองเนี่ยมีพื้นที่ผลิตอาหารของตัวเองเพราะว่าการปลูกผักเนี่ยมันไม่ได้แค่ผักแต่เราต้องการจะปลูกเมืองปลูกชีวิตไปด้วย